สวัสดีครับ วันนี้แปลงรอกโซ่ ให้กลายเป็นรอกไฟฟ้าครับ เพื่อให้การใช้งานสะดวกขึ้น นั่งประดิษฐ์อยู่ทั้งคืนครับกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวทดสอบให้ดูครับ นี่สาวลงนะครับนี่ปล่อยลง เดี๋ยวดู ปลดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูดึงขึ้นนะครับ ใช้งานง่ายเลยครับ สะดวกแล้วครับทีนี้ไม่ต้องสาว เดี๋ยวลองเก็บสายสร้าง กล่อง control ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวให้ชมใหม่ครับ ทีนี้ยกเรือสะดวกแล้วครับ